ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเหรียญ10 บาท 2 เหรียญ2 ปีพศกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญ10 บาท ปีพศ 2540 และปีพศ 2545 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ ควร ที่จะหาไว้นะครับที่มีไว้ควรจะมีไว้ครอบครองนะครับ เนื่องจากว่ายอดผลิตมาไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่ราคานี่ ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวครับ ราคาที่ประเมินมา เรามา ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องเหรียญนะครับ เราก็มาขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญนี้นะครับเหรียญ10 บาทปีพศ 2540 นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเหรียญนะครับ เราควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญ10 บาทปีพศ 2540 นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับ จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนาราม บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นเลขบอกราคา เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวัน ที่ 13 กันยายน พศ 2531 ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับ ยอดผลิตอยู่ที่9ล้านครับ300,600 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตที่ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่1ถึง10นะครับเหรียญติดลำดับเหรียญหายาก ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ10รุ่นปีพศ 2540 นี้ครับราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ135 บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ถ้าอยากได้เหรียญที่ มีราคาสูงกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นราคาถึง 1,000 บาท หรือ 1,500 บาทนะครับ ท่าน ต้องสังเกตดูครับเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงถึง 1,500 บาทก็เป็นได้นะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ5 บาทครับเป็นเหรียญ10 บาทครับ ปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ ข้อมูลของเหรียญคือ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ วงขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ด้านล่างนะครับ จะเป็นเลขบอกราคา เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ 13 กันยายน พศ 2531 เป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญ 10 บาทนะครับ แทนธนบัตรฉบับละ 10 บาท รุ่นเก่าของเรานะครับ ส่วนยอดผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ ปีนี้ 60 กว่าล้าน หาง่ายครับตามท้องตลาด ตามร้านกาแฟร้านค้าทั่วไป ซึ่งมีให้เห็นอยู่เยอะนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้หาสะสมกัน สำหรับการประเมินราคานะครับ ราคาเหรียญ 10 บาทปีพศ 2545 นี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ 95 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคครับดูดี แต่เนื่องจากมีกระแสข่าวมาว่าครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ไม่เกิน 2-3 ปี เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ อาจจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิตเหรียญ ออกมาอีกแล้วนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ ได้เก็บสะสมกันไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลา เดี๋ยว ค่อยเอามาคุยกันอีกทีนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นในหลวงของรัชกาลที่ 9 เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางสวัสดีครับ